เจ้าอันนี้เป็นเอกลักษณ์แท้ๆได้บ่ตุ้ยเอ้ยเลยเนาะ
เจ้าเนาะและบ้านโพนสิมถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นบ้านใหญ่ในแขวงสะหวันนะเขตของพวกเรา ซึ่งเป็นบ้านวัฒนธรรมและประกอบส่วนเข้าในงานบุญต่างๆบ่ว่าจะเป็นงานบุญประจำปีหรือปางบุญใหญ่ของแขวงสะหวันนะเขตของพวกเรา ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับขบวนจากบ้านโพนสิม
นี่คือสีสันของการฟ้อนกองตุ่มกองหางประกอบด้วยเงาะเนาะอันนี้เพิ่นเอิ้นเงาะได้นี่เนาะเจ้าหลายคนก็อาจจะบ่ฮู้เนาะแต่สำหรับมื้อนี้เพิ่นเอามาแสดงให้เบิ่งทางพี่น้องบ้านโพนสิมเฮาเนาะ
เจ้ามาแล้วถือว่าเงาะป่านี่เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เนาะบ่ว่าจะเป็นงานบุญบั้งไฟ งานบุญของบ้านโพนสิมเองจะมีการแสดงเงาะป่ารวมไปถึงบทฟ้อน
นี่เป็นเอกลักษณ์แท้ๆเนาะเพราะว่าแต่ละปีชาวบ้านโพนสิมเฮานี่บุญบั้งไฟนี่ม่วนแท้ๆเนาะเพราะว่าเฮ็ดใหญ่ที่สุดเนาะสำหรับบุญบั้งไฟบ้านโพนสิมเฮานี่ก็มีทั้งเครื่องกองตุ้มกองหางและประกอบด้วยเสือลากหางมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอามานำเนาะปกติแล้วจะมีฟ้อนเสือลากหางไปนำเนาะ
ติดตามท้ายขบวนด้วยเท่ากับกระดำเนาะเป็นเอกลักษณ์ของบ้านโพนสิมเป็นบทฟ้อนที่ใช้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของชาวบ้านโพนสิมนั่นเอง
เจ้าอันดับต่อไป ขบวนฟ้อนแสดงพาเหรดจาก14ตัวเมืองหนึ่งนคร ก่อนขบวนพาเหรดตอนที่หนึ่งของเมืองจำพรจะประกอบมีนางสาวจะป้ายเมืองจำพรอุปถัมภ์โดยธนาคารพงสวรรค์นางสาวจะป้ายคำขวมของเมืองอุปถัมภ์โดยธนาคารการค้าต่างประเทศขบวนแห่นำหน้าโดยคณะนำของเมืองและหูปจำห้องปะไตปิฎกหนังสือผูกใบลานบ้านหนองนำจันเฮบุญพระเวทและขบวนฟ้อนประสานดนตรีกองตุ้มกองหางที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจำนวน50คนเมืองจำพรดินดำน้ำสุ่มมีคุ้มวานอนคอนสวรรค์เสียงล อ้อยอินถิ่นทาราแรงปลาผาอูปาอูเข่าคำพีเข้าอังหัวใจปั้นหมอไหทอเพนผาแดงกูกะพ่อกระดวดลือซาง
ถือว่ากองตุ้มกองหางของเมืองจำพรก็มีเช่นเดียวกันกับบ้านโพนสิมแต่มีความแตกต่างกันทางด้านเอกลักษณ์เนาะมีความแตกต่างกันทางด้านรูปแบบนี่ก็แม่นขบวนจากเมืองจำพร
เจ้าสำหรับเมืองจำพรจะมีหูปจำลองหอไตรปิฎกเนาะแล้วก็ยังมีหนังสือผูกใบลานจากบ้านน้องน้ำจันเนาะอันนี้เป็นบุญพระเวทที่เป็นทุกๆปีของเมืองจำพรเฮาชาวเมืองจำพรเฮาจะได้เห็นบุญพระเวททุกๆปี ในเดือน6เนาะของแต่ละปีเพิ่นก็จะได้เห็นบุญพระเวทและสำหรับบุญพระเวทก็มีทั้งกองตุ้มกองหางเนาะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมเฮาแท้ๆเนาะมีเสือลากหางอีกสำหรับปีนี้เนาะเพิ่นเอามาฟ้อนประกอบอยู่ในงาน
เจ้าเนาะเป็นขบวนฟ้อนเปิดสำหรับ14ตัวเมืองเหนือคอนของเฮามาด้วยความอ่อนซ้อยงดงามและพร้อมเพรียงกัน สมกับว่าเป็นเมืองอู่เขาอู่ปลาเนาะมีสัตว์หลากหลายนานาชนิดบ่ว่าจะเป็นเต่าหรือว่าแข่
กลุ่มวานอนเจ้าอันนี้ก็แม่นเนาะจากเมืองจำพรเนาะอันนี้สำหรับสัญลักษณ์เต่าจะแม่น น้องป่าผา
แม่แล้วเนาะเป็นแข่น้ำจืดอีกซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจำพรเลยก็ว่าได้ เมืองจำพรของเราถือว่าแมนอันดับหนึ่งทางด้านกองตุ้มกองหางของประเทศลาว ขอเสียงตบมือดังๆให้เพื่อนแด
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับครับประเพณีสวยงามครับ อยู่สปป.ลาวครับผมนะครับ งานนมัสการพระธาตุอิงฮังครับ ประจำปี 2568 ครับ
เป็นการแสดงที่มีเอกลักษณ์หลายเนาะซาโสสำหรับเมืองจำพรของพวกเรามวลซืนและก็เข้ากับบรรยากาศในงานบุญเฉลิมฉลองต่างๆ
เจ้าสำหรับผู้เต้นสำหรับผู้ฟ้อนเนาะเสือหลากหางนี่แม่น รุ่นน้อยเนาะรุ่นสืบทอดเป็นอนุชนเยาว ຊົນລຸ້ນສືບທອດເນາະ. ນີ້ກໍແມ່ນຄວາມສາມາດຂອງຊາວໜຸ່ມ ຫຼືວ່າໄວໜຸ່ມອະນຸຊົນຂອງເຮົາ ຄວາມສາມາດຂອງເພິ່ນລ້ວນໆເດ້ນີ້ ບໍ່ຕຸ້ຍ.
เจ้ามาแล้วขณะนี้ก็มีการสอนปูสอนปลาโซโส
เจ้า
และก็มีสัตว์นานาชนิดดังที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ ถือว่าความอุดมสมบูรณ์ของเมืองจำพรนี่มีหลากหลายเลยเนาะ สมกับคำขวัญของเมืองเพิ่นสำหรับเมืองจำพร เป็นอู่ป่าอู่เขาและมีแหล่งปลาฝา รวมถึงกลุ่มวานอน ดินดำน้ำจุ่ม แดนผูก้าพ่อกระดวดลือนาม ติดตามมาด้วยขบวนก้อนพาเหรดของเมืองสองคอน ซึ่งประกอบมี นางสาวจับป้ายสื่อเมืองสองคอน อุปถัมภ์การจัดพิมพ์ป้ายโดยธนาคารพงสวรรค์ เจ้าติดตามมาด้วยก้อนพาเหรดของเมืองสองคอน นางสาวจับป้ายเมืองสองคอน อุปถัมภ์จัดพิมพ์โดยธนาคารพงสวรรค์ นางสาวถือป้ายคำขวัญของเมือง อุปถัมภ์การจัดพิมพ์ป้ายโดยธนาคารการค้าต่างประเทศ ขบวนแห่นำหน้าโดยคณะนำของเมือง และจำลองประกอบด้วยบุญไขประตูเล่าธาตุอุโมงค์กองเขาใหญ่ และประดับประดาด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมือง ขบวนแห่ประกอบเสียงพิณดนตรีที่ผู้ไทยจำนวน50 คน